ทาสีก็สีอย่างเดียวเลยเนาะ
สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ มื้อนี้พากันมาหาอยู่หากินบนภูเขาอีกแล้วครับ กับทีมงานล่ะครับ ทีมงานแม่บ้านแม่เรือนล่ะครับ
นั่น
โอ้ ตัวสิดังไฟติดเลยครับ
เจ็บใจ
แตนด่วนพุ่น
สวัสดีครับ
อุ้ยน่ารักจังเลย <laughs> นี่ครับกับบ่าวแอสายลุยครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับอุ้ยน่ารักอีหลี <laughs> สวัสดีครับ ทีมงานวิถีบ่าวไทบ้านหาอยู่หากิน หากินของป่าครับ พอดีว่าพอหาเห็ดมาแล้วฝนตกครับผมเดี๋ยวดังไฟฝิงเนี่ยเห็ดแนวอยู่ในกินกินเขาแล้วครับอยู่เถียงนาเลยครับ อยู่บนภูเขาครับที่เคยมาอันนี้หาอยู่หากินตลอดแต่ว่าพอดีมีเถียงหลังนี่อยู่บนขอบภูเลยครับเนี่ยนะครับฝนตกอย่างแรงเลยเพิ่ง
บอก
อ่อนกำลังลง
ยังหยอกหยอกเลย
ลงไปก็เป็นอันนั้นครับ เป็น
เซฟอีกแล้วนั่นแหละ
อิหยังก็
ว่าปีกายพูดก็ต้องบนสร้างวัดเนาะ
สั้นทางสั้นลงไปครับ
บ่ปลูกเห็ดเลยกันเนาะเราเอาเห็ดปลูกแม่กินเรียกออกเรียกออกดอกงามๆนี่เนาะปนขี้ดิน
ฝีมือเซฟใส่
นี่ครับผมเต็มกระตาเก็บเต็มกระตาครับผม
ปลูก
เฮ็ดแต่ไข่
เห็ดผู้ใดดีเซฟ
เห็ดผู้ใดเห็ดตะไคร้ครับ
เห็ดไข่ยากเดียวนะครับเนี่ยนี่ครับอุ้ยผู้บ้านนั้นเด็กนะครับเนี่ยห่วยก็อยากสิบ่รู้เห็นในคลิปผู้ใดติดตามแถวบ้านเฮาเขาจะบ่ขึ้นมา
บึ้มบึ้มเรื่องแรง
เบื่อโอ้ยลงง่ายบ่เนาะนี่เนาะจะเฝ้าลงคนเดียว <laughs> จัดเห็ดมันเบิดก่อนนะครับนี่ครับเก็บเต็มกระตาครับผม
ตัวให้
โอ้ได้การได้ครับนี่ครับ
ตัวให้เดี๋ยวมาหาก่อนเลย
นี่ แต่เห็ดไข่ครับผมนี่ครับจะเฮ็ดเมนูแซ่บๆแหล้วครับแต่ตอนไปหาบ่ได้ไปเซฟใส่ว่าเพิ่นย่านเขาเจ้าฮู้จักนำอย่าฟ้าวถ่ายก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ย่านฮู้จักบ่อน <laughs> นี่ครับผมก็เพียบ่ได้เฮ็ดอะนะผมก็ซื้อแนวมานำอยู่
กินเลยเฮ้ย
มาเฮ็ดกินกินข้าวป่ากันแล้วครับมันสิเป็นลิ้นครับลิ้นหมูย่างกินเฮ็ดเป็นก้อยแหล้วครับย่างพอเฮิมๆนี่เดี๋ยวจักลิ้นนะโอ้สองจนลิ้นใหญ่ๆเลยตัวนี้มันสิร่วนล่ะครับมาก้อยครับผมครับมันแช่เย็นมากเดี๋ยวผมหั่นไปก่อนเลยเฮ็ดมันบาง โอ้ ได้การครับ อ่อนซ้อนอีหลีครับ แต่ว่ามันออกจนมันสิเน่าสิเปื่อยเบิดแล้วครับ พอดีครับ ให้คุณแม่เพิ่นเซฟใส่ คุณแม่เพิ่นอยากกินพอดีนี่ครับ เอิ้นจี่เห็ดครับผม จี่เห็ดตำ เอา บ่มีพริก เอาพริกกันบ่
ฮะ พริกสดนะ
มีบ่แล้ว
พริกป่นก็ได้
บ่ ตำป่นเห็ดไคครับผม นี่แหละเขาเอิ้นจี่เห็ด <laughs> รายการเด้
บ่คือเหล็กปิ้ง บ่คือมีต้องเหล็กปิ้ง
มันอยากเปื่อยเดี๋ยวเนาะ ได้ครับ บรรยากาศฝนเพิ่งหยุดครับผม โอ้ มืดฟ้ามัวดินมาเลยเมื่อกี้นี่ ก็อยู่ยังดังไฟติดอยู่ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งยอดวิวก็ครับผม ว้า เสียงน้ำโตนไหมครับ มันเป็นห้องน้ำไหมครับ โอ้โห นะครับ วิวดีวะ โอ้ ดีครับ กำลังเป็นไอฝนนะครับ เป็นหมอกนิดนึงครับผม กำลังสิวิวดีครับผม สวยงามเลยทีเดียว ครับ ที่มาเฮ็ดกินก้อยกันมื้อแล้วครับ สวัสดีครับ สวยเลย สวย นี่ครับ บรรยากาศก็ดีจังซี่ล่ะ เฮาอยู่นำเทิงภูเทิงผาเนาะ แบบหาอยู่หากินแบบนี้นะครับ มาหาเห็ดนะครับ เป็นบ่เชฟเพิ่นรู้จักบ่อนเพิ่นก็ได้เห็ดมาเฮ็ดกับข้าวเมนูแหละครับ แต่ผมเหมือนย้านบ่ได้เห็ดนะ ย้านยังบ่ออก ผมเลยเอาลิ้นมานำครับ ลิ้นหมู นี่นะครับ สุดเดินป่ากันเลย ยุงหลาย คิดอย่างเดียว ยุงหลายอีหลี เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดดังฟืนดังถ่านดังไฟต่อครับผม ฟืนบืด นี่ครับ เชฟเพิ่นหมานอยู่แล้วครับ เพราะว่าเพิ่นรู้จักโคก จักป่า จักดง เป็นผมไปเว้ย โอ้ ป่ากะหาอยู่หากินกับพี่นี่นะครับ แนวจวดนิดนึง จะมาก็เป็นจังซี่แหละครับ วิถีบ่าวไทบ้านกันเลย พอดีคุณแม่เพิ่นอยากกินเห็ดอยู่ครับ ได้การเลยเชฟ
เอาไปตำ ใส่เกี๊ยวหมูแดงเว้ย คักคนนั้นนี่ นี่สร้างสู้ดอกสองดอกอยู่นั่นน่ะ เป็นตำนี่เนาะ
เห็ดเข้าโอ้ยเห็ดไข่ เห็ดเขาแม่นเห็ดไข่นี่แหละ
รุ่นนี้ตัวให้ครับ
ผมบ่เห็นจักดอก ยุงกัดซื่อๆ แต่ว่าต้องใส่สูทก็ยังเซฟครับใส่เกงขายาว ใส่เกิบบูท
เด้อดอกนึงตอนติดนี่เห็นหน้าเขา
ก็เห็นอยู่ดอกหนึ่ง อันเบิ่งข้างใต้ใต้เห็ดนี่แหมเป็นดำๆเป็นดำๆ
ฮะ เฮ้ยเฮ็ดทางตัวนั้นอยู่ตรงไหนกับ
บ่แม่นอัน
โอ้ยออกเป็นหมู่เด้อ
ใต้ดอกนี่แหม
เออกันนั่นน่ะเขาค้นใหม่มันบ่ดำ
เออบ่แหล้ว
ฮะ
นี่แม่น ว่าเขารู้ว่าเป็นเห็ดผีเบี้ยแล้วล่ะเพราะมันเป็นหามันแตกกัน อย่างสิมันจะเป็นสีชมพูข้างใน
ฮะ
อันนี้ไหมเป็นของหามันหักสีมันจะเป็นสีชมพูอยู่ใจกลางนี่
โอ้ยบ่ได้เห็นดอก
นี่โอ้ยเห็ดผีเบี้ยห่วย ก็ถือว่าใกล้สิฮอดโลกเขาดึกถิ่มเลยเขา ยังได้กับเห็ดผีเบี้ยแน่นอนมา
โอ้ยผมคนใบ ใช่ถึงคนใบมันดำนั้นเป็นเห็ดทานเว้ย
อืม ดอกดำพ่อมครับ
บ่หลี
เดียวออกเป็นหมู่เลยเนาะ ได้บักหลายเนาะ
ยังไม่ได้บ้านเราตัดแง่แง่ไปเนาะ ตาหางเห็ดผมดิ พ่อเห็ดบันเห็ดตะไคร้เห็ดทานเนาะเต็มตามีอีก
มันออกเป็นหมู่ด้วยเฮ็ดนี่ก็มีเฮ็ดหนังงัวบ่นึงอะ
ก็จะว่าโอ้บักห่านี่ มึงกับหมากันก็ใช่เลยจนพระอาจารย์รู้ว่านี่แหละคนหมานเลย
แต่ว่าฉันไปก็หอยแพ้บักหอยนี่ฉันไปทางเขียดทางอุ่น ก็บักพุ่ม
ครับจี้เห็ดอีดีครับผม
บักพุ่มนี่แพ้บักหอย บักหอยไปเร็วแต่โอ้ยไม่สามารถได้บักหัน
มันใส่ไม่บ่ไม่บ่ได้ครับ
เปื่อย
เพราะว่ามันต้องกัน เอาเหล็กปิ้ง
ดีแล้วครับดีเป็นไหนดิดังไฟติดเมื่อกี้นี่
ไม่ได้
โอ้โห
จุดเงินงอย
โป๊กก็เป็นธรรมดาเลยครับ บัมบับเนาะลงหมดแห้ง
มื้อแรงนี่
นั่งคุยกันตั้งโดดนึงติด
ฉันอยู่ได้นี่แม่นอึ้ง
แม่น
อึ้งอ่างอึ้งอ่างเลยอยู่นี่
คุณเหรอครับลงไปในหลุมเหวใน ใต้ครับ
เมื่อประมาณ5 โมงนี่5 โมงแลงก็จะไปแล้วไปจองไอ้บวกไปบวกมัน
เดี๋ยว
โอ้ยเพิ่นสิฮู้เนาะมันมาขอนกันอยู่หั่นบ่
โอ้ยจะเก็บเอาเบิด คันมีสี่ห้าตัวตรงตัวนึงไว้เห็นมันห่วงมันจะลงมาหากันเอง
แม่นอีหลีครับผม นี่แหละครับ นี่นะครับคั่วบ้านๆอีหลีครับ มื้อนี้บ่แม่นย่างเอาเด้อครับย่างลิ้นบ่แม่นล้วนเอาครับล้วนแล้วก็ก้อยครับผม ในการคือเก่าล่ะครับ เพราะว่าเราก็พลิกแพลงไปนิดนึงเพราะว่าฝนตก เทิงก็ได้หิวข้าวแน่ล่ะครับเนี่ยฟ้าฮ้องฟ้าอันนี้ครับบึมบั่มอยู่ นี่ครับลิ้นนะครับลิ้น นี่ครับร่วนครับผม
รอบเดียว 2,000 กว่า
แบบร่วนเอาบ่ต้องย่าง
นี่เลยเนาะ
นี่ครับ ลองเพาะเฮิมๆ หน่อยครับ
เฮ้ย หัวเมีย นี่บ่
นี่ตัว
เว้ย
นี่ครับ ตำป่นเห็ดไคครับผม โอ้
เซฟชัย
โอ้ ไฟเขาก็ได้การในบาดที่นี่
สร้างสถานการณ์อีกแล้วมึงไง
มันเป็นไข่เป็นแม่ล่ะ
เอ้ย พอแล้วบ่ หอมเจ้า
ว่า ต่อไปมันใส่ดิ บ่ต้องถามหาเลยว่าอยู่ไส
มื้ออื่นดิ ว่าอีหลีนั่นล่ะ อัน
อีหลีห่วย
ว่า
เงียบๆ อย่างบ่เห็นมันแม่นโลด
หมอว่าอย่างนั้น อย่างนั้นหาเบิด
ใส่สิเร่งใส่หม่องเดียว ไอ้เมียบักสันนี่ก็เด้ มามันเร่งของเก่ามันเลยเนาะ
หอบมา วาดอย่างเดียวเฮา ขาดแต่ โอ้ ลืมบอกว่า บ่าวเลโค เพิ่นนั่นลูก โอ้ เมียน้อยเพิ่นกำลังสิออกลูกครับ
เมียน้อยกำลังสิออกลูก
อันนั้นเมียหลวงออกแล้ว เซฟไซรับผิดชอบเองแล้วครับ แต่ที่นี่ตัวแม่สาว
เพิ่นสิได้ย่านมันได้ลูก มันใกล้แล้ว
ใกล้สิคลอดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
บ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อครับ
ถึงมันสิหว่านข้าวพร้อมแล้ว เพิ่นก็เลยบ่ว่ากันแล้วครับ เพิ่นเลยบ่ได้มาครับ ให้เซฟไซไปเอิ้นอยู่มื้อเช้านี่ สิชวนเพิ่นอยู่ เพิ่นมักแท้ แต่ต้องให้เพิ่นแล้วเวียกแล้วนาก่อน แล้วสิพาเพิ่นขึ้นมาใหม่อยู่ครับ เห็ดช่วงนี้กำลังออกครับผม กำลังเริ่มออก ยังบ่มีใครรู้จัก แต่มื้ออื่นเซฟไซว่าสิมาอีกอยู่ เอาแบบเปรี้ยวเลยเนาะ นี่ก็ครับ บรรยากาศมันดีดีครับ เทิงภู มานอน
นี่ออกมันธรรมดานี่ มันบอก ได้ไปจังซี่ที่หาหน่อไม้มาแกงใส่บัดนี้ก็กุดจี่พร้อมบัด โอ้ย เข้ากันคัก
โอ้ ข่อยมักกะเด้ออีหลอก มัก
อีหลี บัดนี้ถึงไหม เอามาเลย อีหลอก เราก็กันกับเรากุดจี่นั่นพร้อม ปุ๋ยมาใส่ แกงหน่อไม้ ผักขาลงไว้บัดเว้ย หอมหิน
นี่เราสวยหน่อยข่อย
นี่ละ ใส่นี่ละ ด้วยกันนะ ไปซีมเลยแหละ
โอ้ยซีมัน
ได้กันไม่ได้ อันที่จางกันบุมีน้ำปลา เอาไป
อันนี้เกลือแล้ว
พอดีพอดี ทางโคกกัน น้ำบื้อ
น้ำบูดครับ เกลือครับผมเกลือเกลือ โอ้ยเมนูคัดไปกันนะว่ามือนี่ครับผม ตำป่นเห็ดไข่พร้อมเนี่ย แนวแซ่บนี่มันหาได้ตลอดอยู่ลิ้นหมูนี่แต่ว่าเห็ดไข่มัน ตัวสิได้กินเด้อถ้าบ่รู้จักแหล่งมันอีหลีเลยกับ ถึงฤดูมันครับ
โอ้ยใบออยากกำลังเกิดอยู่นี่ นี่เกิดออกพอดี
อืม
ใบออกอยากใบสมใส่แกงเห็ดครับ
อืม
เพราะว่าผมคนไปไว้อยู่เงี้ยอยู่ คนออกหัวนี่ปลูก
อืม เขาท่าอีกแล้วครับผม นวลลึก
ปกติกูเดี๋ยววน
มึงบ่มีหรอกรอนี่ ต้องบอกทำไมมาเผา
เยอะ บัว
บ่ละเอาแบบนี้แหละครับกินแบบ
โอ้ยนี่ปกติเขาเพียแต่ใครเลยปีของปีแรกได้วันบ่คำแรกได้วันนี้ ได้กินก้อนหมูเสือเนาะ โอ้เสียบมึงบ่ธรรมดา
อืม
โอ้ยลง
เพิ่นน่ะเฮ็ดอีหยังนั่นน่ะ
มันก็จะว่าบีบีอัน
โว้ยกูบ่เบียเด้อ
นี่นะครับ การกินข้าวปลาผม
อามาด
บนภูบนผาไปแล้ว บรรยากาศ
นี่จะให้คำแรกของปี
กินก้อนหมูความเปรี้ยว
มาเลยครับเด้อเรื่อง
มันอยู่เขาเนี่ยโอ้ย
โอ้ยนี่พร้อม
เนี่ย
รีบพร้อม นั่งแบบนี้แหละครับ
ลูกโดดแบ่งกันหารสาม
โอ้ยวันเป่าลงเพียงเล็บคู่กันเว้ย
หารสามแต่มีแต่ไข่ คำแรกของปี สามารถว่ะ
อร่อยครับว่า
หอม เจ็บไปถึงได้บ้านเพิ่นไอ้ปันเพิ่นนี่แล้วเสียบ โคกไหนน้อคือจังสิว่าเนาะ
มาบ่จักว่า คือเด็กอยู่ใต้อยู่เบิดคืนกับเมีย กูมากูเนี่ยหลายกว่าเนาะ
ว่าทางคนย่างขามเลยมีเด้ ย่างก็เห็นเนาะ
กับป่นเห็ดไข่ ของปีครับปีนี้เนี่ย
นั่นแล้ว หอมครับ
หอมครับ เดี๋ยวมันจะเปื่อยนอนออกจนว่ะ
อันนี้เก็บเงียบมันต้องถามว่าอยู่ไส
อย่ามาเด้อกูขี่อยู่เด้อ
ย่างมันเป็นหมูนี่ย่านหมูว่า อยากอายบ่เฮ้ย
บ่แนม บ่เห็น
แนมหาอยู่บ่เห็น หอมครับ
อันนี้ ไปที่หลังเลยครับนี่เห็ด
หลังก่อนของแท้เนาะ
เรื่องมันหอมคักอีหลี มันคือผลคัก
โอ้กับพ่อมาหานะครับแซ่บปานนี้
ผมมันคือผลคักมันสิอบน้ำไม่ไปไม่หอม
นี่ครับนี่ครับ
ลูกหลวดมาเลยอะ
เดี๋ยวได้ออกมามีไหมเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้ย คนมักกินเผ็ด ลูกโดดหน่อยครับผม
มีไว้เห็นหยังเนาะ
คือหมาเขาคือเป็ดเนาะ
เอาสัตว์เขาลง ล่องเรือ รถเรือเล็กคนออกจากฝั่งรถออกจากฝั่งนิดเนี่ย
ว่า 17พุ่นเด้
ต้อง กรมอุตุ โอ้ตับบัวเห็ดไข่ ได้การครับผม
สามารถหอมเลยว่ะ
หอม
คุณจะซื้อเลข
ซื้อกระเดือก
บ่คันเมียของคุณในเราฝันอยู่ มึงเรานอนฟังรู้
โอ้ยเว้ยเรียกว่าเมื่อกี้นี่ น้องกูกระเดือกเด้อ มันคือเลขเฮา
เราฝันว่า
มันเกิดเรื่องพ่อสอ
ผู้เฒ่ามาอันบวก18ไป ผู้บวกผู้อันฝันถือ10 บาทย้ายเขาถือ30ให้บุญถือเศร้า เขาบ่ได้ซื้อ
น้องเขาถือ200
พวกนั้นสีถือเบิดถือเบิดคุ้มเนาะ คุ้มว่ามันใจ
เขาบอก
แม่นเราบอก
น้ำเลขไอ้เด้อว่าตัวนั้น
งวดนี้
มันออกไอ้ทั้งมันเกิดออกไอ้ทั้งพ่อสอเนาะมึงเนาะ
ว่าเมื่อคืนนี่ฝันเห็น พ่อว่าเห็น นอนอยู่ยังขางไอ้บุญเลย
โอ้ซื้อไป
ห้อยซื้อ62
นะ
อายุเรา
ใบหวยไปน้ำความนะครับนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม
ก็ฝันเห็นพอๆกัน
อีซี่มันน้ำดีเว้ย ไม่ได้ถึง200
ว่าคนอยู่เขาก็ฝันเห็นเรากัน
แต่ว่าเลขนี่โอ้เลขไงเด้อเลขสูง เนาะ รู้สึกว่า ขึ้นมาซื้อเครื่องด้านมิกแล้วยังสูง
อ๋อนี่ล่ะว่าบ่เอายอดวิวตัว
แม่น เดี๋ยวไอ้สายร้อนนี่เนาะมึงเนาะ
อืม เลยเขา
เมียหน่อยออก
โอ้ยเราบุญวาสนาบ่ถึงครับบ่กินเห็ดไข่ก่อนหมู่
ก่อน แม่ น
โอ้ยก็ต้องเนี่ยสิว่าลูกก็ต้องดูตัวเนาะดูแลตัวสิมาได้จังได๋
มาอย่างนี้หาเขาปลาอย่างนี้ปลาไปอย่างนั้นเนาะ
ให้กำลังใจกันเด้อเนี่ยสิว่าแล้วเนาะ
อ๋อเรื่องสร้างอยู่ตีรถกลับเลยเนาะ
ยาก ยาก อยู่ไสงามๆก็ต้องไปเกี่ยวให้แหล้ว
บ่บอกคนอยู่ ในช่วง ตัวหาเลยล่ะเออตัวหาไอ้เปล่าหรอก
ครับนี่ครับเออ
เนาะ
พาลีนยานบรรลุนอยู่
อืม
เฮ็ดสิเบิดก่อน
เว้ยมันมั่ง
เฮ็ดนะฮะ
ไอ้ที่หูเนาะว่าสิมาขวางสิเนาะ
อืม
ลองเจ็บๆเบิ่งซื่อๆเนาะเสพ
อืมนี่ครับเฮ้ยมึงอะ
เนาะเฮ้ย พักเกษตรพักนั้นเนาะ แต่เฮาลบรถให้เราหน่อยเนาะ
อืม นี่ครับ ขนาดมันจีพริกใส่เลยครับเอาพริกขั่วพริกป่น
รอบหน้าบ่ต้องห่วงมันนี่
อืม ด้วยกันด้วยกัน ครับ
เราเล่นได้ว่าเฮ็ดอีหลีเฮ้ยอยู่หน้าเรา
อืม
เฮ็ดแต่ไข่ล้วนเลยมึง
อืม
โอ้แต่ผมนี่เรา เกลียดเราตัวนี้ กับผัวเมีย
ยังก็เซฟ
กี้เขาครับ
โอ้จีเขาดีครับผม
บ่แล้วมันบ่ได้กินจี้เขา
จี้เขา จี้ดีครับผม นี่ครับเครื่องเซฟใส่เขิน มันใส่ไม่เสียบแล้วมันจี้เขาหรอก นี่เขาเอิ้นจี้ดีครับ นี่ครับป่นเห็ดไข่
แกง
โอ้ เดี๋ยวผมจะคุยเห็นเบิดอยู่ครับเปลี่ยนเราเปลี่ยนแซ่บอีหลีครับ
แกงกวดร้านก็ยังไง ใจร้อนไอ้คุย
อืม
ลาบ
อันนี้
อืม
ไฟไหม้มันซั่วเสียมันสิติดไหม
แต่ว่ามันเริ่มขาวเลยใช่ ขึ้นมาแล้วมองกูเอา มันเริ่มมีมองไฟมันเริ่มขาวขึ้นมา
นี่ครับ ป่นเห็ดไข่มันกับสุดยอดเลยครับ
ซั่วมันสิติดเสียมันได้ ไฟไหม้เสีย
แซ่บหลาย
ว่าเนี่ย
ครับ บรรยากาศมันดีจริงๆ แหละครับ แยกออกภาคออกตัว ครับ เถียง
ไม่เห็นยังตื่นเรามากที่ผู้ปอมอยู่เลยว่าไปโทรไปหาบ่าวเสียเลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งยอดวิวเรื่อยๆ ครับ บ่อนเก่าล่ะ ได้การเว้ย ตำเห็ดนี่แซ่บ กิน
โอ้ย ลิ้นนี่บ่ได้เครื่องว่ะ
โอ้ย
ของดีว่ะ
ได้การเว้ย เดี๋ยวผมพาไปบ่อนเก่าแล้วครับ โอ้ ฟ้ากันเลย ฝนก็ดีแท้ว่าช่วงนี้วะ เดี๋ยวพากันสิหาเห็ดอีกต่อยแล้วครับ กินข้าวแล้ว ครับผม อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะครับเด้อ ร่ำรวยกันทุกคนครับ ครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่อีกเทื่อครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ